นี่คือบทสรุปเรื่องจุดเริ่มต้นความรักข้ามภพชาติของพระโพธิสัตว์กับพระนาง Yasodhara พิมพาครับ คือเรื่องความรักสุดคลาสสิกเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเริ่มในชาติสุดท้ายนะ แต่แบบย้อนไปไกลมากเลย สมัยพระพุทธเจ้าชื่อทีปังกรนู่นเลย จุดนี้แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นคำสัญญา แล้วก็การเดินทางร่วมกันของทั้งสองท่าน อย่างแรกเลยนะ มาดูฝั่งพระโพธิสัตว์ก่อน คือชาตินั้นท่านเป็นดาบสชื่อสุเมธไงกำลังฝึกตนเข้มข้นเลย พลังจิตนี่สูงมาก พอเห็นชาวเมืองเขาเตรียมรับเสด็จพระทีปังกรพุทธเจ้าใช่ปะแต่ทางเดินมันยังมีโคลนอยู่เลย ด้วยใจที่แบบศรัทธาเต็มที่ พอพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงปุ๊บ ท่านสุเมธนี่ยอมทอดตัวลงไปเลยนะ เป็นสะพานให้พระองค์ข้ามไป โห จุดนี้แหละที่พระทีปังกรท่านเห็นความเสียสละที่มันยิ่งใหญ่มาก แล้วท่านก็ทำนายเลยว่า ในอนาคตเนี่ยดาบสคนนี้แหละจะได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ชื่อโคตมะ นี่คือพลังของการให้การเสียสละจริง ๆ นะ อย่างที่สองตอนนั้นเลยนะ ในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสุมิตา ซึ่งก็คือพระนาง Yasodhara ในอนาคตนั่นแหละ พอเห็นสิ่งที่สุเมธทำแล้วก็ได้ยินคำทำนายปุ๊บโห เกิดศรัทธาแรงกล้าเลย นางก็เลยเข้าไปถวายดอกบัวบูชาพระพุทธเจ้า แล้วก็ตั้งปณิธานต่อหน้าพระองค์เลยว่าแบบขอติดตามสุเมธดาบสไปทุกชาติเลยนะ เพื่อเป็นคู่ชีวิต คอยช่วยสนับสนุนการทำความดี หรือที่เราเรียกว่าสร้างบารมีอ่ะจนกว่าท่านจะได้ตรัสรู้เลย นี่มันคือความมุ่งมั่นความศรัทธาในรักแท้ที่แบบน่าทึ่งมากๆ สุดท้ายพระทีปังกรพุทธเจ้า ท่านก็รู้ไงด้วยญาณวิเศษอะว่านางสุมิตามีความตั้งใจที่บริสุทธิ์ขนาดไหน ท่านก็เลยให้คำมั่นเลยว่า ความปรารถนาของเธอน่ะจะเป็นจริงแน่นอน ในอนาคต เธอจะได้อยู่เคียงข้างพระโคตมพุทธเจ้า ในฐานะคู่ชีวิตชื่อว่า Yasodhara นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของคำว่าคู่บุญคู่บารมีของจริงเลย สรุปง่ายๆเลยนะ นี่คือเรื่องราวต้นกำเนิดของคู่แท้ ที่ความรักความศรัทธาและก็การเสียสละเนี่ยนำทางพวกท่านไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ด้วยกัน